สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ล่าสุดทาง Honda ได้เปิดตัว Honda e:Ny วัน รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ สอง ของค่ายอย่างเป็นทางการที่งาน European Media Event ในประเทศเยอรมนี โดยเป็นรถซับคอมแพค เอส ยู วี กลุ่มพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ตัวถังเดียวกับ Honda HR-V มาเป็นพื้นฐาน และได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นสำหรับรถ เอส ยู วี B-Segment ไฟฟ้า โดยการดีไซน์ภายนอกของ Honda e:Ny วัน จะใช้โครงสร้างเดียวกับ Honda HR-V แต่จะมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อย โดยที่ตัวรถจะเป็นตัวรถรุ่นแรกสำหรับยนต์ไฟฟ้า Honda ใหม่ ในการใช้โลโก้ H สีขาวตามจุดต่างๆ อีกทั้งยังมีการปรับชิ้นส่วนต่างๆของตัวถัง เช่นเปลือกกันชนด้านหน้าให้เป็นแบบปิดทึบตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า ประกอบกับการตัดสีของตัวถังด้วยสีดำเงาในจุดต่างๆ เช่นกระจกมองข้าง ชายล่างของตัวรถ โดยที่ตัวรถจะมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาว สี่พันสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร ถึงแม้ว่าตัวถังจะเป็นของ Honda HR-V แต่พื้นฐานของตัวรถนั้นจะถูกสร้างขึ้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ โดยจะเป็นแบบ อี เอ็น Architecture F ซึ่งจะเน้นไปที่การเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างตัวรถ และมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลง โดยการติดตั้งแบตเตอรี่ไปที่พื้น รวมไปถึงการจัดการพื้นที่ใต้รถให้มีความเรียบ เพื่อช่วยในเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์ ส่วนภายในห้องโดยสารของเจ้า Honda e:Ny วัน ก็จะแตกต่างกับ Honda HR-V อย่างสิ้นเชิง อย่างเช่น ตำแหน่งของปุ่มกดต่างๆ มือเปิดประตู ช่องแอร์ รวมไปถึงระดับความสูงของพื้นรถ ทั้งในส่วนของห้องโดยสาร พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย และจะมีจอระบบสัมผัส Infotainment ขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว ที่วางอยู่ตรงกลาง และมีระบบเชื่อมต่อ และระบบการนำทางอัจฉริยะของ Honda Connect สามจุดศูนย์ พร้อมผู้ช่วยเสียง เอ ไอ และมีการอัปเกรด โอ ที เอ ออนไลน์ และฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย ตลอดจนระบบจดจำใบหน้าแบบ Face ไอ ดี และในแง่ของขุมพลังนั้นได้มีการเปิดเผยออกมาว่ามีเพียงแบบเดียวเท่านั้น นั่นก็คือชนิดมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังกำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยพ่วงกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาว ซึ่งทาง Honda เคลมว่าสามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP และสามารถชาร์จระบบ ดี ซี จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลา สี่สิบห้า นาที นอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Connect สามจุดศูนย์ Generation ใหม่ ที่สามารถตรวจจับสภาพจราจรจากระยะไกล ประมวลผลความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมการขับขี่ต่างๆ และมีการแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัย และระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติด้วย พร้อมทั้งยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะของ Honda Sensing เช่น ระบบเตือนก่อนการชน ระบบตรวจสอบจุดอับสายตา ระบบจดจำป้ายจราจรอัจฉริยะ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่เคลื่อนที่ความเร็วต่ำ ระบบกล้องมองภาพพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาเป็นต้น สำหรับราคาค่าตัวของ Honda e:Ny วัน ยังมีประกาศราคาจำหน่ายออกมาในตอนนี้ แต่ทางทอม กัตเนอร์ รองประธานอาวุโสของ Honda Motor Europe ได้ระบุว่า Honda e:Ny วัน จะถูกวางจำหน่ายในภูมิภาคยุโรปก่อนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ